วันนี้เวลา 9:47 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีเมื่อปี 2562 บนพื้นที่ว่าง 90 ไร่ ในโครงการบริหารจัดการพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธี และแปลงทดลองเกษตรกรรมของกองทัพภาคที่ 2 โอกาสนี้ทรงเปิดศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ส่วนแยกนครราชสีมา และอาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาทรงงาน ในการนี้ทรงฟังการกราบบังคมทูลรายงาน การดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ และหน่วยงานต่างๆ ที่บูรณาการร่วมกัน ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 สนองพระราชประสงค์ให้ทหารเกณฑ์ที่มีความสนใจในด้านการเกษตร ได้มีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอน และกระบวนการปลูกผักปลอดภัยไม่ใช้สารเคมี เมื่อปลดประจำการจะได้รับเมล็ดพันธุ์พระราชทานนำกลับไปปลูกที่บ้าน ให้มีผักปลอดภัยบริโภค รวมทั้งนำประสบการณ์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้ โดยกองพลพัฒนาที่ 2 ดูแลรับผิดชอบศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์การเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพ กองพันพัฒนาที่ 2 ดูแลรับผิดชอบอาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ดำเนินงานควบคุมดูแลกระบวนการคัดบรรจุเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน ตรวจสอบรักษาไปจนถึงการบรรจุซอง กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 23 ดำเนินงานศูนย์ผลิตพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ปีกพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ส่วนแยกนครราชสีมา ได้รับพระราชทานพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไก่ประดู่หางดำและเหลืองหางขาว จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ เพื่อนำมาเลี้ยงและขยายพันธุ์โดยในปี 2567 มีเป้าหมายผลิตให้ได้จำนวน 1,120 ตัว กรมพัฒนาที่ดินแก้ไขปัญหาดินเป็นกรด ด้วยการใช้ปูนโดโลไมต์ปรับสภาพดินให้เป็นกลาง และปลูกปอเทืองบำรุงดิน กรมปศุสัตว์ส่งเสริมการเลี้ยงโคกระบือ จัดทำแปลงพืชอาหารสัตว์ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจัดหาแหล่งน้ำบาดาล และจัดทำระบบกระจายน้ำสนับสนุนโครงการ กรมทรัพยากรน้ำจัดหาแหล่งน้ำและจัดทำระบบพลังงานแสงอาทิตย์ สนับสนุนน้ำทำเกษตรกรรมในโครงการเพียงพอตลอดปี กรมประมงสนับสนุนพันธุ์กบและการเลี้ยงกบ 3 รูปแบบ คือเลี้ยงกบในกระชังน้ำ ในกระชังบก และในบ่อซีเมนต์ และกรมวิชาการเกษตรส่งเสริมการปลูกผักปลอดภัย สนับสนุนปัจจัยการผลิต ตลอดจนให้ความรู้ด้านการใช้ปุ๋ยชีวภาพ และการกำจัดศัตรูพืช โอกาสนี้กรมพัฒนาที่ดินน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเมล็ดพันธุ์ถั่วพร้าจำนวน 300 กิโลกรัม เพื่อพระราชทานแก่องค์การสัตว์และเกษตรกรรมที่ 1 จังหวัดกาญจนบุรี กรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เป็ดกบินบุรีประกอบด้วย พ่อพันธุ์ 4 ตัว แม่พันธุ์ 20 ตัว และลูกเป็ดเพศผู้และเพศเมีย รวมจำนวน 400 ตัว เพื่อพระราชทานแก่กองพลพัฒนาที่ 2 และกองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายตู้ฟัก ตู้เกิด และจานกบ เพื่อพระราชทานแก่กรมการสัตว์ทหารบก และกองพลทหารช่าง กรมการทหารช่าง กรมประมง น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพ่อแม่พันธุ์กบนา นครราชสีมา เพื่อพระราชทานแก่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 3 กรมการสัตว์ทหารบก น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพ่อแม่พันธุ์กบนาลูกผสม ระหว่างกบนานครนายก และกบนาทุ่งกุลา เพื่อพระราชทานแก่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 3 และตัวแทนราษฎร จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทาน โดยมีแผนจะขยายแปลงปลูกไม้ผลออกสู่ชุมชนตามโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรได้มีไม้ผลเพียงพอต่อการแบ่งปันไปยังผู้อื่น แปลงปลูกพืชสมุนไพรใช้สำหรับการจัดโรคแมลง และใช้เป็นยาในการรักษากำลังพลและราษฎรในพื้นที่ อาทิ หางไหล อัญชัน ว่านหางจระเข้ หญ้าหวาน เสลดพังพร เป็นต้น โครงการปลูกผักปลอดภัย มีการขยายเชื้อรา ไตรโคเดอร์มา เพื่อป้องกันโรครากเน่า โคนเน่าในพืช ทำน้ำส้มควันไม้ และทำน้ำหมักใบยาสูบ ป้องกันแมลง และทำน้ำหมักจุลินทรีย์ หน่อกล้วย เพื่อปรับสภาพดินให้เหมาะกับพืช ที่ผ่านมาโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ ได้ขยายผลโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง โดยมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน ให้แก่ทหารกองประจำการ นำกลับไปปลูกที่ภูมิลำเนา นอกจากนี้ยังได้ขยายผลสู่ชุมชนเครือข่าย ภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย นำเมล็ดพืชพันธุ์พระราชทาน มาไปแก่โรงเรียนในพื้นที่อีสานใต้จำนวน 33 แห่ง สำหรับปลูกผักปลอดภัยไว้บริโภคในโรงเรียน ทั้งส่งเสริมให้นักเรียนและผู้ปกครองปลูกผักภายในครัวเรือนไว้บริโภคเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว ช่วงบ่ายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ไปยังลานนวมินทร์สวนน้ำบุ่งตาหลัว เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชวโรกาสให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ ที่สนับสนุนโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสุรธรรมพิทักษ์เฝ้าทูลละอองพระบาท โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
ทหารที่ได้มารับราชการที่นี่ก็พยายามที่จะ เรียนรู้เรื่องที่ จะ ทำช่วยในด้าน อาชีพการงานที่นอกจากจะมาช่วยเหลือ ตนเองและครอบครัวแล้ว เมื่อ ออกจาก ราชการหรือปลดประจำการ ไปแล้วก็ ในระหว่างที่ประจำการก็ได้ช่วยเหลือ ประชาชนราษฎรซึ่งเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่ทำให้บ้านเมือง อยู่ร่มเย็นเป็นความมั่นคง
เวลา 15:56 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นำคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน ร้านกระทรวงสาธารณสุข เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านกาชาดกระทรวงสาธารณสุข ในงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะ ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทย ประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้สภาสมาคมสตรีแห่งชาติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อาทิตย์อังกานนท์คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนางสาวธราวิริยพานิชและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 42296 ตำบลลาดยาว อำเภอจตุจักร กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้ประโยชน์ด้านสุขอนามัยของผู้สูงอายุ มูลนิธิรามาธิบดี หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายชองคริสตอฟ อังเดร ฟรังซัว ฟิลิปปิ ประธานกรรมการบริหารบริษัทอีสต์เวสต์ซีจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบมูลนิธิชัยพัฒนา นายปรีชาบุญยินทุและนางกัณรัตน์บุญยินทุภริยา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัจฉา ฉัตราพร บุตรี ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล แผนกวิทยาศาสตร์ พุทธศักราช 2535 เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบมูลนิธิอนันทมหิดล และสมทบมูลนิธิสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูทางการแพทย์แห่งชาติ นายแพทย์ฉัตรชัยชมพูทัศน์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปบูชา สมเด็จองค์พระปฐมบรมมหาศาสดาแสงประทีปชัชวาลหล่อโลหะบรอนซ์นอกชุบทองแท้และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นางสาวชมัยพรประภัสพงศ์กรรมการบริษัทสื่อสากลจำกัดนำคณะกรรมการบริษัทคณะกรรมการโครงการลมหายใจไร้มลทินพร้อมด้วยคณะผู้ดำเนินการจัดงานประกวดกิจกรรมเสริมสร้างค่านิยมแห่งความซื่อสัตย์สุจริตปี 2566 และเยาวชนผู้ชนะการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา นางดารุณีเอ็ดเวิร์ดกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนายสุกันสังขวรรณะปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวหอมมะลิข้าวมะลิดำและข้าวหอมสุพรรณบุรีที่ปลูกในเขตหนองหญ้าไซในโครงการหว่านวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อและนายธนนนท์เตรียมชาญชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเน็ตซีโร่คาร์บอนจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย พลเรือเอกสุบินแจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการทหารเรือนำผู้แทนกองทัพเรือผู้แทนศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลผู้แทนกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลสมาคมประมงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปลากระตักแห้งปลาทูเค็มปลากระป๋องน้ำปลากะปิและเกลือไอโอดีนเพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารและคณะครูกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและกราบบังคมทูลรายงานการปฏิบัติราชการของกลุ่มโรงเรียนในโอกาสนี้ครูที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึก